สวัสดีครับ เดินดงลงครัวของเราวันนี้นะครับ ก็มีเมนูรับลมหนาวนะครับ ลมหนาวอ่อนๆโชยมานะครับ เราก็มีเมนู ซี่โครงหมูย่างนะครับ ซี่โครงหมูหมัก ใส่เกลือกระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วก็ ปรุงรสตามใจชอบแล้วก็มาหมักนะครับ แล้วก็มีพวกกุ้งอบนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น แล้วก็ ยำมะเขือ ยาวนะครับ มะเขือยาวเผาใส่กุ้งสดนะครับ จะอร่อยแค่ไหนนะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ซี่โครงหมูย่าง ไฟอ่อนๆได้ที่นะครับ ย่างกันเลย อร่อยแน่ครับ มีน้ำจิ้มแจ่ว หอม ติดตามชมกันนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงครับ ระหว่างรอเตานะครับ เราก็มาจุดตะเกียงนะครับ เพราะว่าใกล้จะมืดแล้ว ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ เผาท่อเจนด้วยแอลกอฮอล์ เผาท่อเจนให้ร้อน ตอนนี้เผาแบบเปิดวาล์วเลยนะครับ พอท่อร้อนก็จะดึงน้ำมันเข้ามา แล้วก็จะเติมลมช่วย เผาไปด้วย เผาไปนะครับ วิธีสังเกตก็คือว่า พอไส้เขาเริ่ม เรืองแสงนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันเริ่มมานะครับ มีความร้อนเข้ามา แล้วก็จะเติมลมเข้าไป นะครับ ดูจากวาล์วนะครับ ประมาณสองมิลลิบาร์เขามีขีดสีแดงๆไว้ นะครับ ก็จะสว่าง ข้อดีของการจุดแบบนี้คือจะตรวจเช็คระบบว่ามีรั่วมีตันตรงไหนบ้างครับผม เติมลมครับ
โฆษณาเข้าได้นะคะ
ผู้สนับสนุนเป็น
ไม่เอากุ้งกินน้ำหนัก แกะง่ายนะ มีผ้าหลังไว้แล้ว เป็นไงรสชาติ
ดีนะ
เกลือถ้าใครชอบเค็มก็มันจิ้มกับซอสก็เลย จิ้มกับซอส ซี่โครงหมูอะ นี่เป็น ยำมะเขือเผา จาก สวนออร์แกนิกหน้าบ้าน
กว่าจะออกได้
สวน
ลุ้นมากเลย
สวนอำตามอัตภาพ
ลุ้นมากเลย
อืม
กลัวมันไม่ออก
อืมแต่มันก็อ้วนดีนะ
อืมอ้วนอยู่ ขอน้ำหน่อย หมดแล้วเติมให้หน่อย
มันก็อ้วนสั้นอยู่เนี่ย
<laughs> ลูกลูกที่ว่าจะเอาอ่ะแล้วเรากลับบ้านนะ
ไม่หมดนะ มันเละอยู่อ่ะ
มีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยโชว์หน่อยโชว์หน่อย หนักปะ
อืม
ยกไป โอ้โหกุ้ง
กุ้งอบวุ้นเส้น หนักหนัก
<laughs> กระทะหนัก
เมนูรับ ลมหนาวอ่อน
<laughs> ต้องอ่อนด้วยนะ
<laughs>
เริ่มไงเริ่ม
เริ่มเพิ่งมา
เริ่ม winner
หนาวเพราะอะไร เปิดพัดลม
ลมอ่อนๆที่เราสัมผัส ก็มาจาก
พัดลมเบอร์สอง
ลม ฮิตาชินะครับพายุฮิตาชิเข้า กิน นี่กุ้งอะไรกุ้งลายเสือเหรอ ที่ตลาดเมื่อเช้า
แชบ๊วยธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
กุ้งแชบ๊วย
กุ้งลายเสือไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ
ลพบุรีป่ะ
ลพบุรีเขาไม่ค่อยชอบกุ้งลายเสือหรอก
อืมไม่ค่อยชอบ
จุ้งจุ้งจุ้ง
มันไม่ได้มีให้เลือกประมาณ
อืม ยำมะเขือเผา อืม
จริงๆยำมะเขือเผามันเป็นเมนูแบบลดความอ้วนนะ
เหรอ
อืม
แต่มันหอมเลยเนาะ
เพราะมะเขือไง
อืม พอย่าง
ก็อยู่ท้องนะ
อืม
เทคนิคการย่างก็ ย่างให้ผิวข้างนอกไหม้เลยใช่ไหม
อ่า
แล้วก็พัก
อืม
พักให้เย็นแล้วก็ปอก ใส่ หมูสามชั้นไม่ใช่ใส่หมูบดลวก แล้วก็ปรุงเป็นเหมือนยำ แล้วแต่ชอบเราจะใส่เป็น หอมแดงก็ได้หรือจะใส่หอมใหญ่ถ้าคนไม่ชอบหอมใหญ่ก็ใส่เป็นหอมแดงนะครับ ใส่ขึ้นช่ายปะ
ใส่ผักชี
ใส่ผักชีแทนเหรอ ไม่ใส่ขึ้นช่าย ไม่เข้ากันนะ
ไม่เข้า
กระเทียมดองใส่ปะ
ไม่ใส่เพราะว่าไม่มี
อ๋อเหรอ กระเทียมดอง
แล้วแต่ชอบ
โอ้โหก็ต้องคั่วนี่เลยนะคั่วมะพร้าวอ่ะ
อืม
อืมมะพร้าวหักเนาะมะพร้าว
อืมก็ต้องมะพร้าวคั่วมะพร้าวขูดอ่ะ
อันนั้นคือแบบ ดั้งเดิมเลยเนาะ
ชาววังชาววัง ชาววังก็จะต้องมีพิธีเยอะ
ถ้าเป็นชาวเราก็
อืม
ใส่เท่าที่มี
ข้าวเรา ใส่เท่าที่มี
อืม
เน้นให้มันจิ๊ดจ๊าดนะ
ไม่แซ่บ
เปรี้ยวนำเนาะ ไม่เปรี้ยว
จริงๆเขาต้องหวานนำจริงๆเขาต้องทำน้ำเหมือนน้ำเชื่อมอ่ะ
หวาน อืมต้องใส่ น้ำตาลมะพร้าวอย่างนี้เหรอ
น้ำน้ำเออน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ใส่
น้ำตาลปึกเนี่ย
ไอ้ มะขามเปียกหน่อย
อืม
ทำเหมือนน้ำเชื่อมเหมือนในนั่นน่ะน้ำ
โอ้
ถ้าชาววังอะนะ เขาจะไม่ใช้
สูตรชาววัง
นี่มันง่ายอ่ะ
หวานนำหวาน
หวาน
อืมหวาน
เปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
เปรี้ยว อืม
หวานเปรี้ยวนำ
แต่ชาวเราก็คือเบาหวาน
ชาวเรา
<chuckles>
ชาวเบาหวานอย่างเรา
อื้อหือลูกชาย ลูกชายหลับ
อืม
มอมมี่ไปไหน
อืม นั่งอยู่ข้างกาย ไม่ไปไหนแล้วคุณมอมอะ นั่งอยู่ข้างกายตาม
คุณบุ๊คเขาเงียบเลยนะเนี่ย
อืม
ซี่โครงหมู
คุณลุงหาอะไรอร่อยๆดีนะเนี่ย
มาดู กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งตัวใหญ่มาก เราใส่ขิงที่ด้านล่างนะครับเพื่อจะได้อะไรนะครับ
อืม
โอเลโอเลซิน
<laughs> ทำไมรีบถาม
โอโอเลซิน ช่วยลดการอักเสบได้ดีมากนะครับ คนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่ากินเมนูสุขภาพพวกนี้ โอเลโอเลซินจากขิงก็จะไปช่วยด้วย
พวกเราจริงๆคือตอนแรกเราใส่น้ำขิง
<laughs>
<laughs> เพราะเราไม่มีขิง
หาขิง หาขิงไม่ได้เราไปซื้อ น้ำขิงจากร้านเต้าหู้เหรอ
อืมน้ำเต้าหู้
ใช่ร้านขายน้ำเต้าหู้
นะครับร้านเต้าหู้ น้ำขิงที่กินกับเต้าหวย แต่ว่าไม่ได้ครับเรามีขิงซอยอยู่ก็ประยุกต์ใช้ไป
มีหมูอยู่ข้างล่างนะเนี่ย
ใส่หมูสามชั้นหรือเบคอนก็ได้ใช่ไหม จริงๆมันต้องมีอะไรนะเหล้าจีนเหรอ
อืม
ใช่ แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยใส่น้ำมันงา
แล้วก็มีอะไรที่เปรี้ยวๆที่เขาใส่ลุงที่เราเคยกินร้านตรงนั้นเนาะวัดตรงที่โชว์เนาะ
จิโช เราเราไม่ใส่ เพราะว่าเราไม่มี
มันก็กลิ่นเหมือนอยู่นะ
จิ๊กโฉ่วเอามาใส่ข้างนอก เวลาเรากินบางคนก็
อืม
อืม
ไม่ใส่เนอะ
บางคนเขาก็ไม่ใส่
นี่ขนาดเครื่องไม่ครบยังแบบอร่อย
อร่อย
กลิ่นมากลิ่นมา
มากอ่ะ
กินได้กินอยู่ กินก็ลดได้แต่เครื่อง
เบื้องหลังการถ่ายทำเมนูยามเย็นวันนี้นะครับ ไฟพร้อม กล้อง พร้อม ไมค์โหลด พร้อม แสง ซี่โครงหมู น้ำจิ้ม ตะเกียง พร้อม